ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยนะคะ กิจกรรมที่เราทำกันไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ค่ะ กิจกรรมที่แล้วที่เราทำกันไปนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 1.4 การปรับตัวของสัตว์นะคะ จากคำถามคราวที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ลักษณะระหว่างตั๊กแตนใบไม้ กับตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะระหว่างสุนัขในเขตร้อนกับสุนัขในเขตหนาวนะคะ แล้วก็บันทึกผลนั่นเองนะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง พวกเราทำถูกทำผิดกัน มาลองมาดูนะคะ นี่ตั๊กแตนใบไม้นะคะ ก็การปรับตัวของเขานะคะ ก็คือปรับสีตัวและรูปร่างนะคะ เหมือนใบไม้นะคะ ผลดีของการปรับตัวก็คือเพื่อพรางตัวจากศัตรูนั่นเอง เช่นเดียวกันนะคะ กับตั๊กแตนกิ่งไม้นะคะ ก็คือปรับสีตัวแล้วก็รูปร่างนะคะ เหมือนใบไม้นะคะ ผลดีของการปรับตัวของเขาก็คือพรางตัวจากศัตรูนั่นเองค่ะ อันนี้คือแนวคำตอบนะคะ คือถ้านักเรียนตอบใกล้เคียงกับแบบนี้ก็คือถือว่าถูกต้องนะคะ ไม่ต้องแบบคำตอบครูเป๊ะๆก็ได้นะคะ ให้เป็นใกล้เคียงกับแบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องมาดูสุนัขในเขตร้อนนะคะ การปรับตัวของเขาก็คือเห็นแล้วเนาะลักษณะของเขาจะมีขนที่สั้นเกรียนนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายนั่นเอง เพราะว่าเขาอยู่ในเขตที่เป็นยังไงคะ เขตร้อนนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสุนัขในเขตหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นขนของเขาก็จะหนายาวนั่นเอง ผลดีของเขาก็คือเพื่อป้องกัน ความร้อนออกจากร่างกายของเขานั่นเองนะคะ หรือว่าสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำถามหลังจากที่ทำกิจกรรมแล้วมีคำถาม3ข้อนะคะคำถามข้อที่1นะคะคุณครูถามว่าเพราะเหตุใดตั๊กแตนจึงมีลักษณะคล้ายใบไม้หรือกิ่งไม้คำตอบของเรานะคะ แนวทางนะคะ เป็นแนวทางคำตอบนะคำตอบก็คือเพื่อให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อ อันนี้คือแนวทางคำตอบนะคะ ไม่ต้องตอบตามนี้เป๊ะๆแต่ถ้าเป็นแนวทางเดียวกันก็คือถือว่าถูกต้องนะคะ ข้อ2นะคะ เพราะเหตุใดสุนัขที่อาศัยในเขตร้อนนะคะ และเขตหนาวจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะคำตอบนะคะ แนวทางนะคะ แนวคำตอบ ก็คือเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ ป้องกันความร้อนออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรแล้วสรุปได้ว่าสัตว์นะคะมีการปรับตัวให้มีลักษณะรูปร่างกลมกลืนกับธรรมชาติ เพื่อมีชีวิตอยู่รอดได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นแนวคำตอบของกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ พอดูคำตอบแล้วเป็นไงบ้าง ทุกคนน่าจะได้เนาะจากที่ส่งมาให้คุณครูดูก็คือส่วนใหญ่ก็แนวคำตอบก็ใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับของคุณครูนะคะ ก็ถือว่าถูกต้องนะคะ ใครที่แนวคำตอบไม่ใกล้เคียงกับอันนี้ให้หนูปรับแก้ไขได้นะคะ ปรับแก้ไขให้ใกล้เคียงกับคุณครูได้นะคะ พอจบอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปกันนะคะสำหรับการเฉลยจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ